สวัสดีครับ FC อายุขาครับผมห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับ NISSAN NV กระบะน้อยทำกินโกยเงินโกยทองได้เป็นหลักล้านหลักหมื่นล้านเลยนะครับผมคันนี้นะครับ NISSAN NV เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สเครื่องหัวฉีดเป็น Queen Cab สามารถนั่งหลังได้ผู้ใหญ่นั่งได้เด็กนั่งได้มีหูช้างเปิดระบายอากาศได้นะครับผมมือเดียวป้ายแดงออกห้างไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเจ้าของเดิมนะครับ ประกอบอาชีพนะครับข้าราชการระดับสูงนะครับผมอยู่ในกองทัพอากาศนะครับผม รถโดยรวมพร้อมใช้งานเอาไปขนข้าวขนของนะครับทำมาค้าขายนะครับผม เอาไปประกอบธุรกิจนะครับ พัฒนาชีวิตคุณให้ดีขึ้น สามารถโกยเงินโกยทองได้เป็นล้านเลยนะครับผม อดีตนะครับ ถ้าคุณติดตาม TikTok นะครับผมของเซเลบชื่อดังในยุคนี้นะครับผมที่ทำเกี่ยวกับปลาสวยงามนะครับเขาเคยใช้ NV นะครับสมัยเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะครับจนปัจจุบันเขาประสบความสำเร็จจนมีเป็นหมื่นล้าน คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นได้นะครับผมถ้าคุณได้รถคันนี้ไปใช้งานนะครับ โดยรวมพร้อมใช้งานนะครับแอร์เย็นฉ่ำเครื่องเกียร์ดีนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้หาค่อนข้างยากด้วยนะครับเป็น Queen Cab สามารถนั่งได้มีหลังคาแคริบอยสามารถขนของได้กันแดดกันฝนสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผม ภายในเบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ขาดนะครับตกแต่งลายไม้มาให้ด้วยจากโรงงานนะครับโดยรวมสวยงามเป็นเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นกระบะทำกินนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับด้านหลังกว้างขวางนั่งได้นะครับผมนี่นะฮะ เด็กเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ เป็นกระบะแคปนะครับ NV มีทั้งแวนทั้งแคปเล็กนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแคปใหญ่นะครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับผม ด้านท้าย กว้างขวางใส่ของได้เยอะลอนสันต่างๆของกระบะยังสวยงามเลยนะครับผมนี่นะฮะผมแนะนำนะครับใครที่หารถใช้งานนะครับหากระบะทำกินนะครับเล็กๆประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับ NV ตอบโจทย์นะครับถามกันมาเยอะวันนี้ มีสภาพดีๆจัดมาให้แล้วนะครับผมรีบจับรีบจองได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเราฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับมีเพียงคราบเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปบ้างเท่านั้นนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบเลยนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องนั่งด้านหลังนะครับผม นี่นะฮะ เราเข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับ ภายในนี้ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ ผมขนาดอายุปีขนาดนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ สวยงามนะครับ ผมรถคันนี้เป็นรถปี 2000 นะครับ ปี 2000 นะครับผมราคากระบะทำกินนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ ผมให้คุณไปค้าขายนะครับ ผมเอาไปขนข้าวขนของค้าขาย ทำเงินให้คุณได้เป็นหลักล้านพันล้านหมื่นล้านได้เลยนะครับ ผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับ จัดมาให้แล้วสภาพดีๆกับ NISSAN NV Queen Cab ด้านหลังนั่งได้มีหลังคาแคลิบอยสภาพดีๆแบบนี้มือเดียวป้ายแดงแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะจัดมาให้แล้วตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ใครเห็นคลิปแล้วชอบถูกใจรีบจับรีบจองเลยนะครับราคาแค่หลักหมื่นถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับผมนี่นะฮะแล้วเอาไปขนข้าวขนของได้สบายๆเลยนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสวัสดีปีใหม่พี่ๆ FC ชาว IZE USED CAR ทุกท่านด้วยนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับไร้ปัญหานะครับผม เฉลิมฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขกับครอบครัวนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเมตตาร้านเล็กๆของเรา IZE USED CAR ด้วยนะครับจะหารถดีๆมาบริการพี่ๆ FC ทุกคันต่อไปนะครับพี่ๆคนไหนถูกใจคันไหนรีบจับรีบจองโทรได้โทรนะครับผมน้องมีบริการส่งทุกวันนะครับผมไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวนะครับปีใหม่เราก็ส่งถ้าอยากได้จริงนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังนะครับผมฝากไว้ด้วยกับ NV นะครับผมขอบคุณครับ